แนะนำชุดประกอบ จิ๊บจิ๊บสบายกระเป๋า แต่แรงครับผม
กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม
สวัสดีครับ FC ทุกๆท่าน พร้อมกับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ ในช่องสายทานซาวด์ channel นะครับผม มาพร้อมกับช่อง DIY สายทานซาวครับผม เป็นช่องใหม่ครับ เป็นงาน DIY ครับผม พร้อมกับงานประกอบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับผม ผมก็นำเอาชุดจิ๊บจิ๊บครับผมชุดประกอบจิ๊บจิ๊บครับนะฮะตามท่านผู้ชมได้ถามนะครับ ว่าคลาสดีนะครับ MT 1800มันราคาต่อคู่หรือต่อข้างนะ ที่ผมลงทุกคลิปนะครับ ผมต่อข้างนะครับ1ข้างเท่านั้นนะครับผมแต่สำหรับคลิปนี้นำเสนอเลยครับ ชุดประกอบจิ๊บจิ๊บครับ MT 1800ครับผม MT 1800นะครับ เป็นคลาสดีขนาดเล็กนะครับผม สามารถลงแท่น 1U ได้ครับผมนะฮะลึก 14 ลึก 12 ลึก 14 ลึก 16 ก็แล้วแต่แล้วเลยครับผม แต่ผมแนะนำลง 2U 3.5 นิ้วดีกว่านะครับ ขับได้ทุกย่านความถี่นะครับนะฮะขับได้ทุกย่านความถี่นะครับ เบสกลางแหลมนะครับผม แต่ชุดนี้ก็ตัวนี้ก็เหมาะกับงานเล็กๆครับผมกินเลี้ยงปีใหม่สงกรานต์ครับนะฮะสำหรับคลาสดี MT 1800นะครับ รองรับไฟตั้งแต่ 75 โวลต์ VDC นะครับ 75 โวลต์ VDC ไปจนถึง 120 โวลต์ VDC นะครับ ตัวนี้ครับผมก็ถือว่าแรงนะครับ บางค่ายแค่ 95 นะครับ ก็ปั้วแล้วนะครับนะฮะสำหรับคลาสดี MT 1800นะครับ ค่าตัวนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเป็น 2 บอร์ดนะครับ ผมได้ไปนะดูแล้วครับเช็คราคาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม 2 บอร์ดนะครับ อยู่ในราคา 2,449 45 บาทนะครับ 2,445 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ ราคานี้ครับผม ผมเช็คให้แล้วครับตอนเช้าครับผมนะครับ แรงๆครับผม VS นะฮะกับ Switching ครับผม Switching Super SW 2000L ครับผมนะฮะตัวนี้ก็แรงๆนะครับ แต่เล็กแต่แรงครับ สามารถลงแท่น 1U ได้นะครับ SW 2000L ครับผม ลงแท่น 1U ได้ครับผม สามารถเรียกไฟได้นะครับ ตั้งแต่ 45 โวลต์ VDC 54 โวลต์ VDC 60 โวลต์ VDC 85 โวลต์ VDC 95 โวลต์ VDC 108 โวลต์ VDC 124 โวลต์ VDC 135 โวลต์ VDC นะครับ บวกลบนะครับผม VDC นะครับ ไปกระแสตรงนะครับผม หรือสั่งกับช่างพลได้ครับผมนะสั่งกับช่างได้เลยนะครับ นี่เป็นของ Switching Super SW 2000L นะครับ เป็นของช่างพลนะครับกทมนะครับผมนะฮะเป็นของช่างพลสามารถนะฮะหาซื้อได้นะครับผม Shopee Lazada นะครับ Shopee ก็มีครับ Lazada ก็มีนะครับเขามี 2 แพลตฟอร์มนะครับ ให้เลือกสรรนะครับผมนะฮะ Switching ตัวนี้นะฮะถ้าผมเรียกนะฮะให้กับคลาสดี MT 1800ผมแนะนำท่านผู้ชมนะครับ ให้เรียก 108 โวลต์ VDC บวกลบนะครับสำหรับคลาสดี MT 1800 VS กับ SW 2000L ให้เรียกไฟ 108 โวลต์ VDC บวกลบนะครับนะฮะจะดีที่สุดนะครับนะฮะเวลาไฟขึ้น มันก็จะไม่ปั้วนะครับผมสำหรับ switching รุ่นนี้นะครับ ผมไปทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงที่ 2 โอห์มลงที่ 4 โอห์มนะฮะ2ดอกนะฮะนะ2ดอก จะได้ 750 วัตต์นะฮะอันนี้สำหรับ AB นะครับที่ผมไปทดสอบครับผม แต่ AB มีความร้อนนะประมาณ 30-40% นะครับ ความร้อนของ AB ครับผม แต่คลาส D นะความร้อนอยู่ประมาณ 15 ถึง 10% นะฮะ นะไม่ถึง 20 แน่นอนครับผม 15% ถึง 20% นะฮะ 15% ถึง 10% ถึง 15% นะครับ ไม่เกิน 20 แน่นอนครับสำหรับคลาสดีครับผม นะฮะบางรุ่นก็ประมาณ 10% นะฮะที่จะสูญเสียความร้อนนะแต่กำลังไฟ แน่นอนเลยครับ มันไม่ใช่ทรานซิสเตอร์ครับมันเป็นเฟส MOSFET ครับผมนะฮะทรานซิสเตอร์กับ MOSFET ต่างกันครับผม นะฮะได้แน่นอนครับสำหรับ Switching Super SW 2000L นะฮะใช้กับ คลาส D MT 1800 น่าจะอยู่ประมาณ 800 นะได้แน่นอนครับผม เพราะความสูญเสียของคลาส D มันน้อยนะครับผม แนะนำเลยครับ ในราคา switching รุ่นนี้นะครับ ในราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,850 บาทนะครับผม แต่ผมยังไม่ได้เช็คราคารวมส่งนะครับอยู่ประมาณ 1,900 นะครับผม ประมาณนี้นะครับ 1,950 ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็อย่าลืมนะครับสำหรับการประกอบ Power Amp ก็ตัวป้องกันลำโพงครับผมตัวป้องกันลำโพงนี้ก็สำคัญนะครับผม นะฮะ30 30นะฮะ30 30 แอมป์นั่นแหละครับผมตัว รีเลย์ครับผมคือตัวป้องกันนะครับเวลาเครื่องพังก็จะตัดนะครับผม ตัวป้องกันลำโพงทุกรุ่นทุกขนาดนะครับผมแนะนำให้มี ทรานซิสเตอร์ 7812 นะครับ นะ Rectify ไฟนี่ขอให้มีครับผม ถ้าไม่มีบางครั้งมันจะตุบตับนะครับผมแน่นอนครับผมเห็นบางค่ายอยู่ครับจัดชุดแล้วก็ตุบครับตุบตับนะ ฮะคือไม่มีตัว Rectify ไฟครับ 7812 ก็ให้มีครับตัวนี้นะครับ 7812 นะครับ ทุกค่าย นะทุกรุ่นทุกขนาดนะครับ ตามที่ท่านผู้ชมจะหาซื้อได้เลยนะครับราคาน่าจะเริ่มตั้งแต่200 บาทครับผม250 บาท300 บาท350 บาทก็แล้วแต่ ค่ายและแต่รุ่นนะครับผมตัวป้องกันลำโพงก็ให้เน้น มีตัว ทรานซิสเตอร์ 7812 ครับผมนะฮะ ขอให้มีตัวนี้นะครับ ต่อมาก็ ความสวยงามครับกล่องครับผม สำหรับชุดประกอบรุ่น จิ๊บจิ๊บนะสบายกระเป๋าแรงๆนี่ครับผมแนะนำนะครับ ให้ลงกล่อง 3.5 นิ้ว ลึก 14 หรือลึก 16 ก็ได้นะครับผมนะฮะ ลึก 14 นิ้วหรือลึก 16 ก็ได้นะ ขอให้ใช้พัดลม 3 นิ้ว นะฮะ ลึกสัก 14 นิ้วนะฮะผมก็ต้องดูก่อนสวิตชิ่งเรายาวขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมครับผม กล่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยครับจะชอบหน้าตานะ แบบไหนนะครับ สีขาว สีดำ ไฟเฉียง ไฟตรง หน้า RO หรือหน้าแบบไหนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับ นะ ความสวยก็ขึ้นอยู่กับ เราเรียกสรรนะครับ แต่ หน้าตาของกล่องมันไม่เพิ่มความแรงครับผมนะเพิ่มความสวย ไปโชว์เขานะครับ แค่นั้นแหละครับผม บางเจ้าก็บอกว่าเพิ่มกล่องใหม่ราคาแพงกว่าเดิม <laughs> นะไม่เกี่ยวกันแล้วครับ กล่องไม่เพิ่มวัตต์ครับผมกล่องไม่เพิ่มวัตต์ครับผม วัตต์ก็ขึ้นอยู่กับหม้อแปลงกับ switching นะครับสำหรับ กล่องนะครับ เดี๋ยวนี้ผมไปเช็คดูนะครับ ประมาณ 1,050 บาทนะครับสำหรับกล่องเปล่านะครับ กล่องเปล่าน่าจะ 16 นิ้วนะฮะ แต่เราใช้ประมาณ 14 นิ้วนะครับท่านผู้ชมครับผม Super Safe จิบจิบนะฮะ นะรุ่นจิบจิบใช้สัก 16 14 นิ้วนะครับผม 3 นิ้ว 14 นิ้วนะครับ 3.5 นิ้วยาว 14 นิ้วนะครับท่านผู้ชมครับผม ก็ประมาณไม่แพงครับผมนะฮะชุดจิบจิบเนี่ยครับผมไม่เกิน 6,000 แน่นอนครับผมแต่สามารถขับ ตู้ 12 นิ้ว ข้างละ 2 ดอกก็พอนะครับผมนะ 12 นิ้วข้างละ 2 ดอก แรงแน่นอนครับผมชุดจิบจิบสบายกระเป๋าครับผม สำหรับคลิปนี้มันยาวนานแล้วครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่าน ร่ำรวยเช่นเคยครับรวยรวยรวยเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับผมขอบคุณครับ